สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้ผมก็มาได้ถ่ายงัวตามคอกเด้อครับ แม่ขาวลูกผู้อันนี้ลูกแม่ครับนี่ งัวไทยบ้านเฮาเด้อครับพ่อเลี้ยงพ่อเจ็บอยู่ดอก งัวลูกแรกครับ ความสูงแม่ก็สิเมตรเมตรสิบเมตรยี่สิบนี่ล่ะเบิ่งแล้วครับลูกแรกน่าเลี้ยงเด้ลูกประมาณสองเดือนสามเดือนครับนี่ พ่อเลี้ยงพี่น้องเบิ่งเบิ่งแม่ครับ ครับ นั่นล่ะ เปิดราคาไว้แม่ลูกเนี่ยครับ ทายอยู่ในคอกเด้อครับ แม่ลูกนี่หมื่นสองพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ นะเบิ่งแม่มันก็คักครับ แม่ก็โพนอ้างลางดีอยู่ หัวหางลามเลิกดีเล็บดีนะครับรับประกันค่าโทรค่าถอนครับรับประกันเดือนหนึ่งครับ นี่เบิ่งลูกสาว นั่นแหละครับ มันเข้าไปในความว่านี่นี่ตัวนี้ แม่ขาวอยากหวงลูกครับ นี่ นี่เขาบ่ทอกันนี่มันจ้องเบิ่งเฮาอยู่นี่ครับ มันสิแล่นใส่เฮาไหมครับนั่นน่ะ เบิ่งแนมหน้าเฮาบักขนาดนี้ พอผมบ่เข้าไปแล้วมันคอกแคบๆ <laughs> อันตรายนี่ครับเบิ่งลูกสาวครับน่ารักดีอยู่ครับนี่ลูกแม่เด้อครับเด้อ ลูกสาวสองสามเดือน เปิดแบงไว้ครับหมื่น สองพันห้าร้อยครับ ถูกๆฉบับสบายกระเป๋าครับเบิ่งเลยครับนั่นล่ะ แม่ก็ถือว่า ได้สดอยู่แล้วครับเมื่อลูกแรก โพนดีอ้างลางดีอยู่ลูกเหียนนม เขาบ่เปลี่ยนหรอกครับ เลี้ยงใส่หญ้ามันก็เป็นตัวไม้ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับโทรเลยครับ นั่นแหละ ครับ ครับผม ครับผม ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ